สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ยข้างหน้านั่น เป็นอุโมงค์เมื่อวานนี้ถ่ายให้ดู นี่วันนี้มาต่อที่อันนี้นะคะ เตียง เตียงสำหรับปลูกผัก นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูขโมย ขโมยกำลังมานี่ เห็นไหมคะ ขนาดมีเตียงนี่นี่ พยายามจะขึ้นมา นี่ก็สลัดนะคะ ปลูกสลัดหนีนี่แหละค่ะ ขโมยนี่แหละ ตัวทาก สลัดมันก็ก็จะทน ทนฝนทนได้นิดหน่อยนะคะ สลัดแล้วก็นี่ นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่ ก็กินได้นะคะ อันนั้นหอมนะคะ หอมเขาเรียกชนิดเรา อีด้านก็ เห็นเพื่อนๆเรียกผักแต้ว นะคะ เราก็จะมีอยู่ หลายเตียงนะคะ ตรงนี้ก็สลัดกับ กะหล่ำ กะหล่ำม่วง อันนี้ก็ต้นเอ ที่เขาทำมาทำต้มส้มตำนะคะ แทนส้มตำ สีม่วงกับสีเขียว เห็นไหมคะ นี่กำลังกำลัง กำลังจะเป็นลูกมันนี่ ให้ดูเนี่ย ถ้ามันใหญ่มันก็คงจะใหญ่เท่ากำปั้นเนี่ยค่ะ นู่นทางฝั่งที่เป็นเป็น เดินเดินนั้น ภาษาโคราชเขาเรียกเดินเนาะ ทีนี้เจ้านายว่าให้เอาเอาหญ้ามาโรย ดอกไม้หญ้านะคะ เหมือนเหมือนทางฝั่งทางนี้ แต่ดอกไม้มันจะเยอะกว่า เนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาติ ว่าเจ้านายเขาอยากประหยัด ค่าใช้จ่าย เห็นไหมคะ มันก็สวยงามไปอีกแบบนึง อันนี้หญ้าล้วนๆนะคะนี่ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ให้ให้แพะกินนะคะ เราจะมีแพะอยู่สองตัว ดอกสีเหลืองนั่นก็สวยนั่น ฝั่งทางเดินของคน ให้มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้เมื่อปีที่แล้วเรายังปลูกดอกไม้กันเยอะเลย ทีนี้เจ้านายบอกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ให้ปลูก เปลืองแรงงานของ พนักงาน ก็เลยเอาหญ้ามาโรยกำลังงอก อันต้นดอกไม้ก็งอกนะคะนั่น เดี๋ยว มันงอกโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แต่ดอกที่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมชาติเราก็ปลูกไว้ แต่ปีนี้ ปลูกไว้ทั้งฝั่งทางนู้นทั้งฝั่งใกล้ๆกับอุโมงค์นู่นนะคะ ก็มาบรรยายให้เพื่อน ดูกันว่า เราปลูกอะไรบ้าง เนี่ย ให้เพื่อนทายว่าต้นอะไร เนี่ย เชื่อไหมว่าต้น ไอ้ที่เรากินกับผัดไทยเนี่ยดูใบมันสิ ทำไมใบมันย้ายใหญ่ขึ้นช่ายนะคะ พอเด็ดนี่กลิ่นฟุ้งเลย อันนี้ก็ ดมดูก่อน เครื่องเทศของเขาเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้รู้หมด นี่ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ อันนี้ สาระแหน่ อันนี้สาระแหน่นะคะ อันนี้ก็ใบที่ เราใส่กับ เวลาจะอบเนื้อก็ใส่กับอบเนื้อนี่นะ สาระแหน่ สาระแหน่ อันนี้เขาเรียก บ้านเราก็ มีนะคะ แต่ว่ามาดามไม่รู้ชื่อ นี่นะกลิ่นมันหอมเหมือน เหมือนมะนาว เขาเรียกไอ้ซิโตรเนตแพลต เวลาทำขนมอะไรอย่างงี้ก็ ใส่กับข้าวก็ได้นะคะ นี่ทำน้ำชาทำอะไรนี่ได้หมดเลย นี่ค่ะ นู่นน่ะฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นให้ดูแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ฝนตกนิดหน่อย ก็เลยมาให้ดูทางนี้ นี่นะคะ ดูสินะ แต่ก่อนดอกไม้เราสวยสวย ตรงนั้น ต้นทานตะวันกำลังงอกเต็มเลยค่ะ ถึงไม่ปลูกก็งอก อยากงอก อันนี้ เนี่ย ที่กินสลัดนะคะ เซนาลี เซนาลี ก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องเทศของเขานี่แหละ มาดามก็ไม่รู้จักหมด เห็นไหมคะ มันก็กว้าง กว้างพอสมควรเลยแหละ แต่เราอยู่บนยอดเขา เดี๋ยวให้ต้นลูกเขียดต้นนั้น นั่นน่ะ ที่ถ่ายไปนะ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไง ขอถ่ายติดหน่อยนะ นี่แหละ ที่ทำงานของมาดาม บ้านคนแก่ ทำไปทั่ว งานทำ ทำทุกอย่าง ว่างั้นเถอะ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ <laughs> กางร่มถ่าย <laughs> แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner เห็นไหมคะ เห็นแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศฝนตก นี่ เอาร่มหงายท้องแจงแมงนี่ มันลงเม็ด ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ